ถ้าจีนงดซื้อทุเรียนไทย แล้วเราจะขายทุเรียนไปที่ไหนได้บ้าง จากกรณีที่เมืองจีนระงับการนำเข้าทุเรียนไทยในช่วงที่เป็นทุเรียนหน้าใต้อะค่ะ โดยเฉพาะที่เป็นหนอนรูจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งตรงนี้ค่ะทำให้หลาย ๆ ฝ่าย โดยเฉพาะชาวสวนเนี่ยค่ะ หลายคนกังวลมากเลยนะคะว่า แล้วถ้าเกิดจีนเขาระงับตู้ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่พอใจเพราะว่าทุเรียนไม่ได้คุณภาพ แล้วมันมีหนอนขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเราอะต้องปลูกทุเรียนอีกยาว ต้องขายทุเรียนอีกเยอะอะค่ะ แล้วถ้าจีนไม่รับเราจะเอาไปขายที่ไหนดีคุณโอจะตอบแบบนี้ค่ะ ข้อหนึ่งคือเราไปขายที่ตลาดอื่นที่ไม่ใช่จีนก็ได้ค่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะเวลาที่เราขายทุเรียนนะคะเราไม่ได้ขายแต่เฉพาะประเทศจีนอย่างเดียวนะคะ อย่างด้านหลังของควีนโอเนี่ยค่ะทุเรียนที่กองอยู่เนี่ยเป็นทุเรียนทวายอะค่ะซึ่งเราไม่ได้มีปริมาณเยอะ เราสามารถนำไปขายยังประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น ไปอเมริกา ไปโซนยุโรปอะไรเงี้ยคือเราสามารถกระจายของไปขายในประเทศนั้นได้ เพียงแต่ว่าประเทศนั้นเนี่ยเขาจะมีความต้องการในการบริโภคอะน้อยกว่าเมืองจีนนะคะเนื่องจากว่าประชากรน้อยอะค่ะก็อาจจะไม่ได้ขายได้ปริมาณเยอะเท่าของจีน แต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่เราขายยังประเทศอื่นได้ ข้อสองคือเมืองจีนยังต้องการทุเรียนจากประเทศไทยค่ะ จากที่มีคนไปสัมภาษณ์นักธุรกิจจีนนะคะที่อยู่ในประเทศจีนเองอะค่ะเขาก็บอกว่าคนจีนนักธุรกิจเนี่ยยังชอบทุเรียนไทย และทุเรียนไทยยังเป็นที่ต้องการในตลาดเหมือนกัน เพียงแต่ว่าขอให้คนไทยส่งทุเรียนที่มีคุณภาพดีๆไป ถ้าดีอ่ะมันยังไงมันก็ขายได้อะค่ะเพราะว่าทุเรียนเราไปขายไว้นานแล้ว มันก็มีแบรนด์ที่น่าเชื่อถือคนที่กินเขาก็ยังชอบอยู่ ด้วยความที่เขาทำธุรกิจเนาะคนทำธุรกิจอะทำแล้วก็ต้องได้กำไร แต่ถ้าตู้ไหนที่ไปแล้วไม่ได้คุณภาพ ตู้ไหนไปแล้วเจอหนอน ตู้ไหนไปแล้วเบียดอ่อนเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะไปขายของได้ เขาก็ขาดทุนพอเขาขาดทุนเขาก็ไม่อยากจะสั่งซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้คำมั่นสัญญาไว้เลยนะคะ บอกว่าถ้าเป็นทุเรียนไทยที่มีคุณภาพยังไงเขาก็รับซื้อค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุเรียนที่ไปขายที่เมืองจีนเนี่ยค่ะก็ยังขายอยู่ในหัวเมืองใหญ่ ๆ เท่านั้น ยังไม่ได้ครอบคลุมต่างจังหวัดหรือว่าชานเมืองเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ทุเรียนไทยจะยังมีไปขายได้ในเมืองจีนยังมีอีกเยอะมากค่ะ เพราะตลาดคนเขาแบบเยอะต้องการทุเรียนจริงๆอะค่ะ ขายเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นแล้วกลับมาที่โจทย์ข้อเดิมเลยค่ะ เราจำเป็นจะต้องทำเรื่องคุณภาพให้มันดี ให้มันเป็นเบอร์หนึ่งให้มันแบบใครกินก็ต้องติดใจทุเรียนไทยเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดในโลก เราต้องทำแบบนี้ให้ได้ค่ะ ถ้าเราทำได้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าเราจะไม่มีตลาดควีนโออยากจะรณรงค์ให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องอะค่ะร่วมมือช่วยกันทำทุเรียนคุณภาพจะได้ขายทุเรียนได้ในระยะยาวค่ะ